ที่
เย้ เย้ คุณความ
ก็ตัดคลิปได้เลย
แล้วก็
สวัสดีครับผมนายวราวุฒิบุญธรรมาครับครับผมนายศักดิ์สิทธาท้าครับ
เดี๋ยวผมนายพิชิตสุวรรณครับ วันนี้มาเรานำเสนอเครื่องขอดเกล็ดปลาครับ เรามาดูภายในกันดีกว่า เข้ามาครับ จับนะครับจับจับจับนะ กระบวนการเป็นการหมุนตามรอบกับทวนรอบครับข้างในทวนข้างนอกตาม ถอดโดยการใช้ตะแกรงแบบขูดถอดเกล็ดปลาออกครับส่วนใหญ่เขานำไปแปรรูปอาหารเช่นขนมอบกรอบ
โอ้
เอ่อปลาฝอย ยิ้มยิ้มครับ แล้วมาดูการทำงานของเครื่องนะครับ
กดเลย
ครับ
เฮ้ยทำงานด้วยมือเหรอ
เมื่อกี้ให้รอบมอเตอร์มันในนี่ก่อนครับ
กูไปตัดทีหลัง
นี่กดสตาร์ท แล้วกด volume ครับ จะมี speed หนึ่งกับ speed สองครับ speed หนึ่งคือการแบบไล่ถอดเกล็ดปลาออกตอนที่เสร็จใช้งาน เสร็จแล้วครับใส่ถอดเกล็ดปลาเรียบร้อยแล้วคือไล่ ถอดเกล็ดปลาด้านข้างเนี่ย stage สิครับ ใช้จริงคือ speed speed สองครับ อ่า
แล้วก็เราก็รอไปตามเวลาที่บอกตามนี้นะครับ
ครับ
อีกอย่าง
ครับผมแล้วก็ ระบบการทำงานนะครับอันนี้คือปุ่มเริ่มและหยุด ตัวนี้การตั้งนาที ตั้งนาทีตั้งวิแล้วก็ reset ครับ ครับผม ขั้นตอนการ ขั้นตอนการถอดเกล็ดปลาครับซึ่งไอ้ขั้นตอนการใช้เครื่องถอดเกล็ดปลาครับอันดับแรกเลย เติมน้ำครับถ้าไม่เติมน้ำมันก็ถอดไม่ได้ครับ อันดับสองคือเปิดฝาเครื่องแล้วใส่ปลาลงไป อันดับสามเปิดเบรกเกอร์เปิดเครื่องการทำงานและเลือกความเร็วมอเตอร์ อันดับห้าตั้งเวลาและเริ่มการทำถอดเกล็ดปลาแล้วก็อันดับสุดท้ายคือสิ้นสุดการถอดเกล็ดปลาครับ
โอเคครับ
อ่าแล้วหมดการ ขออนุญาตหมดการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ
Supporting and them love how we floating, give them something. First class ticket invitation, get from New York and Jamaica every day. We be burning, not concerning what nobody wanna say. We be earning dollars, turning, 'cause we mind it how we pay. More than gold and falling diamonds, girls, we need them every day. Recognize it, we pimping and we riding. We be burning, not concerning what nobody wanna say. We be earning dollars.